ที่ที่ผมสามารถเดินได้ทั้งวันเลยพลาสติกอะ
ใช่
แค่ที่เกสรนะครับผม สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ Gaysorn Village ใจกลางกรุงเทพเลยนะครับผม เรียกได้ว่าที่นี่เนี่ยเป็น one stop service เลยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยได้รวบรวมแบรนด์ที่เป็นแบรนด์แฟชั่นหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยไว้อยู่ในที่เดียวกันเลย ซึ่งพอมันเป็น Gaysorn Village แล้วเนี่ยแน่นอนว่าต้องมีความ exclusive แล้วก็จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทุกคนไม่เคยได้เห็นแน่นอน จะมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู Let's go ไปครับผม Behind the door ร้านแรกของเรา The Decorum ครับ สวัสดีครับพี่บอลสวัสดีครับ
ครับเจมส์ครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมาสาขานี้เลยนะครับผมที่เกสรช่วยแนะนำร้านให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
The Decorum นะครับก็คือเป็นร้านที่เป็น concept store ที่เรา select แบรนด์ต่างๆ จากต่างประเทศนะครับ จะเป็นทั้งฝั่งยุโรปจากญี่ปุ่นเอเชียอะไรเงี้ย โดยที่จุดเด่นของร้าน The Decorum ที่เกสรเนี่ยนะครับ ก็คือจะมีทั้งโซนของ casual wear ด้วย แล้วก็มี formal wear ด้วยอะไรเงี้ย โดยที่มีทั้งเสื้อผ้า casual หรือจะเป็นสูท tailor หรือว่าจะเป็นรองเท้าหนัง
คือตอนนี้ผมตัดทรงผมใหม่มาเนาะรู้สึกว่า <laughs> จะแต่งแนวเนียบยากหน่อย พี่บอลมีแบบรองเท้าสักคู่ที่รู้สึกว่าผมสามารถใส่ได้แบบ complete กับหลาย ๆ ลุคได้ไหมครับ
มีนะครับ พี่บอลอยากจะแนะนำเป็นแบรนด์ JM Weston นะครับ เป็นแบรนด์มาจากปารีส มันดูมีความแบบชิค มีความเป็นแบบแฟชั่น
เห็นว่าช่วงนี้นี่ที่สาขาเกสรมีแบบโซน Exclusive ด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ช่วงนี้ก็จะเป็นงานอีเวนต์ของแบรนด์รองเท้าชื่อ Solovia นะครับ มาจากปารีส ซึ่งเหมือนตัวดีไซเนอร์เขาเคยทำอยู่แบบออสการ์เดลาเรนตาเคยอยากเป็นดีไซเนอร์แบบเกี่ยวรองเท้า แล้วตอนหลังเขามาเปิดแบรนด์ของเขาเองครับ
ครับ
คือเราสามารถเลือกทรงเลือกหนังสีที่ต้องการได้เลือกไซส์เป็นแบบ custom made
อ๋อเป็น custom made
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนังสีที่แบบเลือกได้เลย อันนี้ก็เป็นช่วง Exclusive แค่สาขาที่เกสรครับ
แค่ที่เกสรนะครับผมต่อไปเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่ผมเป็นแฟนคลับมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใช้งานจริงด้วยนี่คือ SMEG ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมาสาขานี้ด้วยเนาะ
เพิ่งเปิดใหม่ค่ะ
ใช่เพิ่งเปิดใหม่ใช่ไหมคือส่วนตัวผมชอบ SMEG มากเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นมากกว่าเครื่องครัวมันเหมือนมันเป็น decoration สำหรับครัวเราได้มันเป็นเหมือน art piece ที่เอาไว้ในบ้านได้แล้วมัน complete บ้านเรา
ใช่ค่ะ มันเป็นงานศิลปะ
คือเพิ่งเปิดใหม่เนี่ยมันมีความพิเศษไหมสำหรับสาขานี้
ถ้าสาขานี้นะคะ ความพิเศษก็จะมี 3 รุ่นเลย ก็จะมี50 Retro นะคะ แล้วก็ Classica แล้วก็มี Linear
เข้ามาในร้านครั้งแรกนะครับผมบรรยากาศในร้านเนี่ยเขาจะตกแต่งเป็นสไตล์ที่คล้ายๆกับถ้ำนะครับซึ่งเขาจะไม่ได้ใช้ไฟที่มันสว่างทั้งร้านมันก็จะทำให้ตัวร้านเนี่ยมีความลึกลับแล้วก็ความน่าค้นหามากขึ้นนะครับตัว Product ที่เขาเอามาโชว์นะครับเขาก็จะใช้เป็นไฟซ่อนแล้วก็ไฟนำนะครับผมจะทำให้ตัว Product เนี่ยมีความพ็อปออกมาคือเวลาเราเห็นแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามัน ดึงดูดเราเข้าไปให้ซื้อทันทีเลยครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาดู cooker รุ่น Classica นะครับ ก็จะเป็นสี Matte Black เป็นสีใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้าไทยเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่ามีโชว์แค่ที่ Gaysorn Village เท่านั้นนะครับผม มันสวยมากแล้วก็ texture ดีมากเลยนะครับ ถัดมาข้างๆกันนะครับก็จะเป็นตู้เย็นนะครับรุ่น Fab 28 นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมาเป็นสีพิเศษนะครับผมแล้วก็ Material ที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับผมก็คือมาใน Material ที่เป็น matte แล้วก็สีที่เป็นสี taupe นะครับก็ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมใช้เป็นรุ่นคล้ายๆกันนะครับผมแต่ว่าใหญ่ขึ้นมาหน่อย ผมใช้เป็นรุ่น Fab 50 นะครับนี่ถ้าลองเปรียบเทียบครับอันนี้ 28 อันนี้ 50 ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้แช่ไวน์ Linear นะครับผมซึ่ง Material เขาเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นตัวกระจกนะครับ มันเหมาะกับคนที่อยากแต่งบ้านแบบ modern แล้วก็ Luxury นะครับผมเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันสามารถ blend ไปกับการตกแต่งบ้านได้หลายแบบนะครับ อย่างที่นี่ที่SMEG เองเนี่ยเขาก็ blend ไปกับผนังสีส้มนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเข้ากันได้อย่างลงตัวเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ BOYY Village นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง flagship store ที่อยู่ในเกสรนะครับผม นอกจากตัวที่เป็นทาง shop แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีโซนที่เป็นคาเฟ่นะครับผมซึ่งตัวคาเฟ่เนี่ยเขาตกแต่งแนวอิตาเลียนนะครับผมแล้วก็ตัวอาหารเนี่ยเขาจะเป็น American dining นะครับครั้งล่าสุดผมลองมาสวยมาก แล้วก็พอมันมีแดดเนาะมีแสง ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับการถ่ายรูปมาเช็คอินได้เลยครับผมอันนี้ก็แนะนำเลย BOYY เป็นแบรนด์ที่ตอนแรกเนี่ยเขาถือกำเนิดที่นิวยอร์กแล้วก็ย้ายสำนักงานใหญ่มาอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็มิลานครับผมคือต้องบอกเลยว่าเขาโด่งดังมากๆ ในระดับนานาชาติเลยนะครับผมเพราะว่าดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ใช้งานง่ายนะครับผมซึ่งเขาบอกว่าวัสดุเนี่ยคุณภาพจากอิตาลีเลยนะครับโอเคงั้นเราไปเดินทัวร์ข้างในดีกว่าว่ามีอะไรให้ลองกันบ้าง รุ่นนี้ผมมี ล่าเป็นสีม่วงมั้งถ้าจะไม่ผิดอะที่ผมมี
สวัสดีค่ะ น้องเจมาถูกที่เลยนี่คือ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
highlight product ของซีซั่นนี้เลยค่ะ
อ่า
ซึ่งใบนี้เมื่อกี้เนี่ยที่น้องเจมจับอยู่เนี่ย ตัว classic Buckle เนี่ยที่เราโด่งดังเพิ่งเปิดตัวใบใหม่ล่าสุดเลย
คือสีใหม่เหรอฮะหรือว่า
ใช่สีใหม่เราเรียกว่า Buckle รุ่น Buckle Saddle นะคะ ซึ่งตัว shape ของกระเป๋าเนี่ย inspiration มาจากกระเป๋าเป็นรูปทรงอานมานะคะ แล้วก็ยูนิเซ็กสามารถสะพาย cross body ได้ทั้งหญิงทั้งชายเลย แล้วก็ใบต่อไปนะคะ
มีตัวนี้ครับ
Square Scrunchie นะคะ รุ่นนี้เนี่ยพิเศษคือเป็นขนมิงกี้หรือว่าเป็นแบบวัสดุรักโลก ถ้าเกิดน้องเจมส์ดูใกล้ๆนะมันจะมีความสัมผัสที่นุ่มแล้วก็เหมือนขนมิงแท้เลย แต่ความพิเศษของรุ่นนี้นะคะ วัสดุเนี่ยได้ทำมาจากขวดพลาสติกรีไซเคิลค่ะ
พลาสติกอ่ะ
ใช่
เอาจริงคือถ้าไม่บอกอ่ะไม่รู้เลยนะว่าแบบว่ามันคือแบบพลาสติกอ่ะเพราะแบบมันนุ่มไปเลยอ่ะ
แล้วก็ตัวรองเท้าด้วยค่ะ
อันนี้ก็พลาสติกเหรอครับบ้า
มาโซนต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็น Collection YY ซึ่งแบรนด์ของเราเนี่ย BOYY ถ้าเกิดน้องเจมเห็นมันจะเป็น Double Y นะคะ
ใช่ใช่ใช่ไว้สองตัว
ซึ่งตัว Double Y เนี่ยสะท้อนให้เห็นการออกแบบร่วมกันระหว่าง 2 ดีไซเนอร์ คุณเจสซี่กับคุณวรรณสิริก็ได้รังสรรค์ YY Collection ขึ้นมา แล้วก็เปิดตัวกระเป๋ารุ่น YY Sack อันนี้จะเป็น highlight item ของ Collection Autumn Winter เลย
Y
ใช่ ที่โดดเด่นก็จะเป็น Hardware YY แล้วก็ ตัวสายสะพายของเรานะคะ จะสามารถปรับระดับได้จะเป็น on shoulder หรือจะเป็น cross body ก็ได้แบบนี้
ก็คือใส่ได้หลายแบบ
เจมลองได้เลยนะคะ
ใส่ได้หลายแบบ ตึ๊บ ดูใส่ของได้เยอะด้วยนะฮะเนี่ยนะ
อันนี้จะเป็นไซส์เล็กแล้วก็จะมีไซส์จัมโบ้ค่ะ สีดำถ้าผู้ชายน่าจะเหมาะกับสีดำ
อันนี้ก็จะคูลๆหน่อย
แล้วก็ความพิเศษก็เป็นรองเท้า YY Sandal นะคะรองเท้าเนี่ยเราผลิตจากประเทศอิตาลี แล้วก็ถ้าเกิดดูสัมผัสจะเป็นมาจากหนังลูกแกะค่ะ แล้วก็แน่นอนไฮไลท์ของเราก็คือตัวฮาร์ดแวร์สีเงิน ซึ่งซีซั่นนี้ก็มาใน Metallic Silver เรียกได้ว่าเห็นมาแต่ไกลเลย
ยังไม่หมดนะครับผมสำหรับที่สุดท้ายที่ผมจะพาทุกคนไปก็คือ Club 21 Pop-up Store ผมว่าสาขานี้เนี่ยกว้างแล้วก็ตกแต่งภายในได้มีเอกลักษณ์มากครับ ถ้านึกอะไรไม่ออกเนี่ยอยากให้ทุกคนมาที่ Club 21 นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยได้รวบรวมหลากหลายแบรนด์หลากหลายแนวเนี่ยมาให้เราเลือกช็อปกันอย่างสนุกมากเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น 3.1 Phillip Lim Alexander Wang Ganni Rag and Bone Mother Denim แล้วก็แบรนด์อื่นๆอีกเยอะเลยครับผม เรียกได้ว่ามาครบจบทีเดียว เอาจริงต้องบอกเลยนะครับว่าที่ Gaysorn Village เนี่ยเป็นที่ที่ผมสามารถเดินได้ทั้งวันเลย เพราะว่ามีทั้งกินข้าวช้อปปิ้งสปานะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างเนี่ยมุมถ่ายรูปเยอะมากยังไงต้องขอแวะทำคอนเทนต์ก่อนนะครับผม เห็นแต่ละแบรนด์จัดเต็มขนาดนี้แล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับผมยังไงอย่าลืมมาเจอกันนะครับที่ Gaysorn Village ครับผม